สวัสดีนะครับ สวัสดี พี่น้องชาว YouTube นะฮะ สบายสไตล์ลุงโจก็มาพบกับ ทุกท่านกันอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ นะคลิปนี้นะเป็นคลิปที่2นะที่ นะจะได้มาอัปเดตนะฮะ การรีโนเวท บ้านของลุงโจนะครับ นะบ้านซึ่งแหมเรียกได้ว่ามันโคตรโทรมนะครับนะเรียกได้ว่าโคตรโทรม นะเราจะมาเปลี่ยนเป็นไอ้เจ้าสไตล์โมเดิร์นนะที่เขาฮิตฮิตกันเนี่ยนะฮะ นะวันนี้เป็นวันที่2แล้วนะครับนะตรงกับ วันที่20นะ20 เดือนตุลาครับ2567นะฮะ นี่เช้าๆนะวันนี้นะฮะทีมงานช่างก็ทำการรื้อนะโดยมีเป้าหมายว่าจะทำโครงเหล็กนะครับให้เป็นลักษณะโมเดิร์น นะครับตรงนี้นะวันนี้มีช่าง4คนนะครับ แล้วนี่ก็คือกองเหล็กนะฮะที่เอาสังกะสีเอาอะไรบังเอาไว้ก่อนนะครับนะต้องบอกเลยนะฮะว่าการรีโนเวทของเราเป็น ช่างแบบบ้านๆไม่มีแบบไม่มีแปลนนะคิดยังไงได้ก็ลุย นะครับนะ เอาตามใจช่างนะครับนะช่างชอบยังไง นะก็จัดได้เลยนะครับ นะลุงโจก็ นะจะเป็นวัสดุให้นะส่วนช่างก็จะเป็นเรื่องของค่าแรงนะครับ นี่นะ จั่วตัวนี้นะก็ จะทำออกมาเป็นลักษณะเป็นทรงโมเดิร์นนะเป็นเพิง เรียกว่าเป็นเพิงหมาแหงนนะ <laughs> นะฮะ แล้วก็รูปทรงอะไรต่างๆเนี่ยนะก็จะถ่ายเอาไว้นะเผื่อว่าเวลารื้อไปแล้ว นะเดี๋ยวกลับมาดูอีกทีหนึ่งนะก็จะเห็น story นะในการ ก่อสร้างนะครับหรือว่า ในการรีโนเวทนะครับ นะจะได้เห็นเป็นความทรงจำนะก่อนหลัง นะทีมช่างก็ลุยกันแบบนี้เลยนะครับ นี่รื้อกันออกมาให้เป็นแบบนี้ นะครับมันจะรกๆนิดนึงนะ ช่างก็จะทำการตั้งเสานะฮะ นะจะตั้งเสาเอาระดับกันก่อนนะครับ นะเพื่อให้เห็นหัวเสานะเพราะว่าบ้านนี้ก็ต้องอยู่อาศัยไปด้วยนะครับนะไม่ได้รื้อออกทั้งหมดนะครับมันก็เลยต้องลำบากนิดนึงนะฮะ นี่บริเวณด้านนี้ก็จะเป็นการเตรียมเหล็กนะฮะเตรียมเหล็ก นะเตรียมเหล็ก นะซึ่งอีกทีมหนึ่งก็จะเป็นทีมสนับสนุน นะโดยช่างคันชิตนะนี่นะ ดูสภาพ ด้านในที่รื้อนะฮะดู นี่ แต่ก่อนก็จะเป็นพวกฝ้าเพดานแบบนี้นะครับโอ้มันพังหมดแล้วนะครับมันพังหมดแล้วนี่รื้อออกมาบางส่วนแล้วนะครับ นะสภาพโทรมๆมันรั่วหมดแล้วนะครับนะเดิมทีจะเป็น นะเป็นพวกไม้แบบนี้เลยนะครับ ประมาณเกือบ จะ20 ปีได้แล้วมั้งนี่นะฮะนี่ ช่างก็รื้อไปแล้วบางส่วนนะครับ นะอันนี้ก็จะตรงกับตรงที่เป็นบริเวณ นะที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นจั่วตรงนี้ นะครับอีกนี่ด้านหนึ่งนะฮะ โสม วันนี้มีช่างสี่ท่านครับ นะฮะแบ่งหน้าที่กัน มีแต่นายช่างใหญ่นะครับ ธรรมดานะฮะ นี่เก็บเป็นสตอรี่เอาไว้นะ เผื่อได้เห็นนะครับการทำงานของทีมช่าง นี่ก็ตัดเหล็ก เสียงค่อนข้างดังนะ ในช่างกันชิดครับ นะวันนี้มีช่างเยอะนะอีกมุมนี้นะฮะนี่ เป็นวันที่2วันนี้น่าจะได้งานโครงสร้าง นะมาด้านนี้ก็ จะเห็นทีมช่างรื้อนะครับนี่นะที่จะ ตอกเอาปูนซีเมนต์นะเพื่อจะตั้งเสา นะครับ นี่ รูปทรงข้างล่างนี้ก็จะเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับหน้าต่างอะไรต่างๆนี่ก็ เรียกได้ว่ารีโนเวทเอาเต็มระบบเลยนะครับนะฮะ พวกสังกะสีอะไรต่างๆก็เดี๋ยวคงจะรื้อทีหลังนะฮะ นี่ตอนนี้ช่างสกัดหัวเสาออกเพื่อให้เห็นเหล็กครับเพื่อจะได้ตั้งเสาแรก นะโดยจะเริ่มจากตรงจั่วนี้ กันก่อนนะฮะ ก็ เป็นกำลังใจให้กับทีมช่างนะฮะ นะลุงโจก็เก็บภาพ เอาบรรยากาศ เอาไว้ให้เห็นในช่วงที่ ทำงานนะครับ นะก็จะได้กลับมาดู นะว่าสตอรี่นะในส่วนของ การรีโนเวทของเราสไตล์บ้านๆมันจะออกมาเป็นยังไง นะครับ นะจะหมดงบไปเท่าไหร่อันนี้ก็ว่ากันไปนะฮะเผื่อที่บางท่านอาจจะ อยากจะได้ช่าง ของเรานะไปรีโนเวทแถวๆนี้ก็ติดต่อตรงนี้ได้นะครับ นี่กองเหล็กกองนี้ก็ นะซื้อมานี่ก็เป็นเหล็กเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่ว่าก็เป็นเหล็กเปอร์เซ็นต์เกรดดี นะเกรด A เลยแหละนะฮะนี่ ประมาณ100 กว่าเส้นนะครับ ก็กองนี้หมดไปประมาณ 36,000นะฮะ ก็ เดี๋ยวคงจะต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า รวมแล้วนะหลังนี้มันจะเท่าไหร่นะครับ นี่คือบ้านของลุงโจนะครับ นะเดิมทีก็จะมีร้านค้าตรงนี้แหละนะก็จะทำการอยู่ร้านค้า นะฮะนี่ นะส่วนร้านค้าตอนนี้ ก็จะทำอีกรอบหนึ่งนะฮะเดี๋ยวให้มันเสร็จก่อนเดี๋ยวให้เสร็จหลังใหญ่ก่อนค่อยจะมารีโนเวทหลังนี้อีกนะครับนี่ นะฮะเพราะว่าไอ้เจ้าพวกเพดานอะไรต่างๆมันเสียหายหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมอ่ะดูสภาพนะฮะ นี่นะแม่ค้า นะฮะเอาเดี๋ยว เสร็จ ตรงบ้านก็จะมารีโนเวทร้านแห่งนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ นะ EP นี้เป็น EP ที่2นะครับให้เห็น ตามสภาพ นะมุมนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึง สกัดหัวเสาทุกเสานะเพื่อจะตั้งโครงเหล็กให้ได้ นะถ้าตั้งโครงเหล็กได้ก็ งานก็เบาลงครับ อากาศค่อนข้างจะร้อนวันนี้นะแต่ว่าก็ดีกว่าฝนครับ ก็นี่เป็นบริเวณบ้านของลุงโจนะครับ เป็นเครือญาติกันหมดเลยนะครับค่อนข้างจะรกเพราะว่าไม่มีแรงที่จะตัดละ นะหญ้าอะไรต่างๆก็ปล่อยไปตามสภาพ นี่นายช่างคันชิตก็ กำลังตัดเหล็กครับ นะเพื่อจะเสิร์ฟ นะให้กับทีมช่างวันนี้เสาก็เป็น4 นิ้ว เอาเดี๋ยว EP นี้ เอาไว้เท่านี้กันก่อนนะครับเดี๋ยว EP หน้าจะมาอัปเดตให้รับทราบครับ